สิบห้า ชื่อเล่นที่มีคนใช้มากที่สุดในประเทศไทยมีชื่ออะไรกันบ้างนะ ไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดู สิบห้า ชื่อเล่นที่มีคนใช้มากที่สุดในไทยนะฮะ อันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลของกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละชื่อเนี่ยคุ้นหูทุกชื่อเลยนะครับ อันดับ สิบห้า ก็คือชื่อแอน ชื่อแอนนี่ถือว่ามีคนใช้เยอะแบบมากๆเลยนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสี่ อันดับ สิบสี่ ก็คือชื่อเจมส์ชื่อเจมส์ถือว่าเป็นชื่อดีแบบมากๆเลยนะครับ และชื่อนี้นะฮะถือว่าเป็นชื่อที่มีคนใช้กันทั่วโลกเลยนะครับ โอ้โห ใช้เยอะทุกประเทศจริงๆสำหรับเจมส์ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสาม ก็คือชื่อโบ ชื่อโบก็ถือว่าเป็นชื่อที่น่ารักเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อของผู้หญิง อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสอง อันดับ สิบสอง ชื่อว่าต้น ชื่อว่าต้นนี่มีคนใช้เยอะแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ชื่อส่วนใหญ่ของชื่อต้นนะก็จะเป็นชื่อของผู้ชายนั่นเองนะครับ เป็นชื่อที่มีความหมายดีมากด้วย อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด อันดับ สิบเอ็ด ก็คือชื่อเบียร์ ชื่อเบียร์นี่ถือว่ามีคนใช้แบบเยอะแบบสุดๆเหมือนกันนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบ อันดับ สิบ ก็คือชื่อบอล โอ้โห ชื่อบอลนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คนไทยชอบแบบมากๆเลยนะครับสำหรับชื่อบอล อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ เก้า อันดับ เก้า ชื่อว่านิว โอ้โห ชื่อนิวนี่แปลว่าใหม่นะฮะ บางคนนี่ถือว่าเป็นความหมายที่ดีแบบมากๆเลยนะครับสำหรับชื่อนิว อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ แปด อันดับ แปด ชื่อว่าฟ้า ชื่อว่าฟ้า โอ้โห ชื่อน่ารักแบบมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อของคุณผู้หญิงนะฮะ ก็ไม่ว่าจะแปลว่าท้องฟ้าหรือแปลว่าสีฟ้าหรือแปลว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังถือว่าเป็นความหมายที่ดีแบบมากๆ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ เจ็ด อันดับ เจ็ด ชื่อว่าน้ำ โอ้โห ชื่อว่าน้ำนี่ต้องบอกว่าก็เป็นชื่อที่น่ารักแบบมากๆเลยนะครับสำหรับชื่อว่าน้ำ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ หก อันดับ หก ชื่อว่าไมค์ ชื่อว่าไมค์นี่ก็ถือว่ามีคนใช้ชื่อนี้เยอะมากเลยนะครับในกลุ่มชื่อเล่นนะครับ น่าจะมีกันแทบจะทุกอำเภอในประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ ห้า อันดับ ห้า ชื่อว่าแบงค์ แบงค์ก็มีคนใช้ชื่อนี้เยอะจริงๆนะครับ แบงค์ที่แปลว่าธนาคารเรานี่แหละครับ อาจจะหมายความว่านะฮะขอให้มีเงินทองเยอะนั่นเองนะครับ นี่มาถึงที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สี่ อันดับ สี่ ชื่อว่าไอซ์ ไอซ์ที่แปลว่าน้ำแข็งหรือแปลว่าเย็นนี่แหละฮะ โอ้โห ถือว่าชื่อไอซ์นี่ชื่อเซ็กซี่จริงๆเลยนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สาม อันดับ สาม ชื่อว่าแนน โอ้โห ชื่อแนนนี่ก็ต้องบอกว่ามีคนใช้ชื่อนี้เยอะแบบสุดๆจริงๆนะครับ อ่า ถ้าจะเห็นชื่อคล้ายๆกันนะครับ ก็คือแนนกับแอนนั่นเองนะครับ โอ้โห นี่ติดอันดับมาทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งแอนทั้งแนนเลย อ่า ทีนี้มาถึงอันดับ สอง อันดับ สอง ก็คือพลอย ชื่อว่าพลอยนี่มีคนใช้เยอะจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ถือว่ามีความหมายดีมากๆด้วยนะฮะ เป็นสิ่งของมีค่านะครับ อ่า ทีนี้มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งชื่อที่มีคนใช้มากที่สุดในประเทศไทยในกลุ่มชื่อเล่นนะครับ ก็คือชื่อว่าเมย์ โอ้โห ชื่อว่าเมย์นี่มีคนใช้เยอะแบบมากๆเลยนะครับ อ่า สำหรับคำว่าเมย์นะฮะ จะมีตัวเขียนหลายตัวมากๆเลยนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นการสื่อสารความหมายออกไปหลายแบบนะครับ แต่ขออนุญาตรวมๆเลยละกัน ถ้าออกเสียงว่าเมย์นะฮะ ก็เป็นอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ อ่า สำหรับชื่อว่าเมย์เนี่ย ผมมั่นใจเลยนะฮะ ว่าเพื่อนๆสมาชิกน่าจะรู้จักใครสักคนหนึ่งในชีวิตนะฮะ ที่มีชื่อว่าเมย์เลยนะครับ อ่าสำหรับนี้ก็เป็น สิบห้า ชื่อนะฮะที่มีคนใช้มากที่สุดในประเทศไทยเรานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละชื่อเนี่ยอย่างน้อยๆต้องเคยเจอนะฮะหนึ่งคนแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ